น้ำเย็นด้วย
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับผม บรรยากาศตอนเฮ็ดกับข้าวพี่น้องครับ วันนี้เราจะผัดไก่นะครับ
ผัดไก่ใส่แป้ง
โอ้โอ้โอ้มันคือเป็น
ไว้มันขวม หัวไม่ลวกมือเลยนั่นพาย
ไม่เห็นไง พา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 
พูดเลยคนไม่เคยเห็น
วันนี้เราจะผัดไก่นะครับ ผัดไก่สูตรแม่นุ้ยนะครับผม
ทำเบาๆนะคะ
สุดยอดมากนะครับ
แล้วกระทะปลิว
อุ้ยสวัสดีครับพระเอกพระเอกตื่นแล้ว
ท้าสวนไม่ด้วยนะ บ้านพระเอกหิวเข่าหรือว่าพระเอกหิวเข่าเพื่อน
เมียหน่อยแซ่บแซ่บผมกินมื้อจานบางใหญ่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อ้าวตื่นแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีงานนะโอเคนะรู้เรื่องนะโอเคนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องนะ
โอ้รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องนะว้าแล้วมิสกี
นี่
ยิ้มจังใดก่อน
อืม ยิ้มยิ้มยิ้มคันยิ้มแสดงว่ารู้เรื่อง
รู้เรื่องแล้วเราเราทราบแล้วเราทราบแล้ว ก็เรางาน
วันนี้เข้ามาเบิ่งเมนูเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง ผัดไก่นะครับเมื่อกี้กินนี่อร่อยมากเลย บ่ต้องอุ่นดอกไปหน่อย
ฮะ
บ่ต้องอุ่นดอก เนี่ยใส่แล้วก็ตำน้ำจิ้มโอ้แซ่บแซ่บ
บรรยากาศตอนเช้านะคะฮะค่ายสวนอะไรอยู่แล้วฮะ
แม่หนุ่ยหันกล่องจนวิ่นแล้ว
อืม
แม่หนุ่ยลบกล้อง
จะทายไปหลอดจะเบิ่งไปหลอด
ฮะ
ถ่ายไปเลยธรรมชาติฮะเอาธรรมชาติธรรมชาติ
อืม
โอ้ยกระเด็นใส่เด้อ
เออ
ว่างหมอ
ฮะบ่ฮอดติ
ใส่รถมัน
ว่าจนชินเจ้าจับไปได้เจ้าห้อนนี่มันจับแล้วว่าห้อน มันเป็นเมนูผัดแตงนะคะผัดแตง
ผัดแตงใส่อะไรใส่กระทะเหรอ
ใส่กระทะค่ะ
อืม
แตงใส่กระทะ
อ่าตอนตอนลงแป้งนัวขอกรุณา
เออครับโหอยู่
การุการุณาหัน
ขอความกรุณา
หันกล้องหนีด้วยนะคะ
ได้ได้ได้
เพราะว่าวงเราจะไม่ไม่ไม่เปิดเผยค่ะ
<laughs> แต่ว่าอันเพื่อนว่าอันสู้รสเปลืองที่สุดได้หรอ
อืม
บ่หูหลาน
อ่าตอนอ่าถ้าอยู่บ้านนี่โลนึงได้สามมืออยู่
เพราะว่า
เออ
ถ้าออกงานนี่มือละกิโล
จากสัง กะสังเกตผู้ละคนกับสิผมบ่มี
มือละกิโลพ่อปะ
พ่อมือหนึ่ง ถ้าออกงานนะ
สังเกตผู้ละคนกับสิผมบ่มี
อุ้ย โดยเฉพาะเจ้าแล้ว
โดยเฉพาะ
นี่แป้งนวลป่ะนี่
อัน
ถ้าแป้งนัวหลบกล้องให้หน่อยนะค
น้ำตาลค่ะ
โอ้น้ำตาลอันอันนี้ถ่ายได้นะครับ
ะ ถ้าน้ำตาลซื้อได้ค่ะแต่แป้งนัวเนี่ยขอลอง ลบกล้องให้นะคะ
เมนูจนได้ขอลอง สองนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ มาแล้วอันนี้แม่นบ่
ฮะ
อันนี้แม่นบ่ป่ะนี่ แม่นบ่นี่
ลบให้เล่าครับ
แม่อย่าว่าเถอะ
อย่าหันกล้องมา
อันนี้น้ำตาล
โอ้เมื่อกี้อะไร
แป้งนัว
เออ
เอา ก็ว่าอยู่
อย่าทายอย่าทายอย่าทายคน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 
พี่น้องครับเมนูเมนูจนได้ขอลองครับ
อืม
ว่าอะไร
บ่บ่บอกนะว่าเท่าไหร่นะคะแต่แซ่บแน่นอน
อืม
เอากระสิท้ายจนแมนหน่วยใส่บักแตงหมดแล้วจ้า
แมน อ้าวเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เอา
ว้าย
เอา
เอาคือเปลี่ยนแล้วแต่ลูกส
เดี๋ยวก่อน
นางเอกหน่อย
าว
คือเปลี่ยนชุดแล้วแถวเอามันหอดติ
เปลี่ยน เปลี่ยนเรื่องปานหางเครื่องเนาะ คือเปลี่ยนได้แต่สุด
ตลกน้อยร้อยชุด
เอ
เออ
อสายจากตลกหน่อยได้ชุดมีชุดลาตีว่าไม่แม่ใส่เต้นนะ
โอ้ยเจ้ากระเบื้องหุ่นเจ้ากับเขาแน่
โอ้ย สามสุดคุณ
ไปใส่เป็นสุนัขตีแล้วแม่ก็ใส่เป็นสุดบังไฟเลยเนี่ย
เจ้า
เนี่ยห้อมใส่กัน
ยายโฮมเจ้ากับเจกรเขาก็ยังบ่ทันยังหลวมอยู่
ฮะ สองคนดินั่นแหละมันสิเลิศ
อืม
ไม่สวยนะคะเปลี่ยนชุดเร็วมากเลยค่ะความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะคะ
แม่หนุ่ยว่ามันอยู่ง่ายแล้ว
เออมื้อนี้เราก็กองกันเอเล่อยู่นี่แหละครับพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วนะ
ผู้ใด
สัมผัสดู
เดี๋ยววันนี้จะเอาอ่าชุดเพชรมาให้ใส่ลองลองนะชุดเพชรนะวันนี้นะสุดยอดเลยชุดข่อยนี่บ่มีไผได้ใส่เด้อนอกจากเจ้า
แล้วจะหอมแต่งหน้าให้
เดี๋ยวให้เจ๊โฮมแต่งหน้าให้
คนเดียวคนแรกได้ด้วยใส่ตัวน้ำเหล้าน่ะ
อืม บ่มีไผได้ใส่เด้อสิบอกให้
ว่าธรรมดาด้วยนะเราเย็นเราโอเค
อ้าว แล้วน้ำมันมาจากไหนล่ะเนี่ย
ข้อยก็ว่าอยู่
เขาจะไม่ว่าเราแกงบักแตงเหรอ
มันมาจากน้ำตาล
ฮะ
พอแล้วนี่อันนี้
มาจากไกลแม่
ไอ้เต็มแซ่บๆนี่
ไม่มีขออะไร
โอ้ยอิหยังเนี่ยเต็มบวงยังซีมอยู่นั่น
น้ำตาล
บ่มันก็หวานน่ะเนาะใช้หมักแตงบ่บาดนี่
จ้ะ
นี่เป็นคู่แล้วครับน้ำหมักแตงแห้งหลายเด้อบาดนี่
เดี๋ยวเขาจะว่าแกงบักแตงเดี๋ยวนี้
แมนอันนี้ไม่ใช่ผัดแตงนะครับแกงแตงนี่ใส่
แกง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
หมดเลยติ ปาดปาด
แกงแกงระบาด
น้ำสิบ่ล้นติโอ้ยมีหอดเป็นหน่วยพี่น้องเดี๋ยว
ใส่เลย
ใส่เลย
คนไหนวะล่ะนี่
เป็นคนใดแบบไม่น้อย
บ่ได้แล้วมันสิหลายปานนี้
เอามาหน่วยมันอีก
เออ
เดี๋ยว
เอาไปอย่าง
เดี๋ยวเขาเอาใส่อีก
เอาไม่เห็นไหมเนาะ
ว่าเราไปใช่
ถ้าติดคนบ่ได้
ต้องสูตรแล้วแล้วถึงคนก็ได้กดดันว่าเนี่ยกดดันว่าเนี่ยกล้องสองตัวนี่
บ่มันสิกดดันหยังเราให้
โอ้ย รุ่นรุ่นนี้แล้ว
กอกแปดโตพอแห้ง
รุ่นนี้เราล่องโต
ใส่ผักหอมบาดนี้เข้าไปเป็นออมบาดนี้ออมไก่ใส่หมักแตง
แซ่บอยู่ล่ะ
มันจะกลายเป็นอ้อมแล้ว
อ้อมกับแซ่บเลย
เอาปิดปิดแก๊สนี่แน่นี่ยายโฮม
แต่บ่เคยผมปิดว่าเป็น
แล้วมีแต่เปิดแล้วบ่เคยปิด
แต่บ่เคยปิดแต่เพียได้ผมบ่เคยปิดแก๊สบ้านขอใส่บ้านเตาถ่านเอากินกันซ้ำหนึ่งนะคะเนาะจะหนาพอกันไหมค่ะกับข้าวเด็ดเมนูเด็ดนะคะผัดแตงจ้าจะหนาพอกันไหมค่ะ
เอาติ ผัดแตงรอบเที่ยงนี้นะครับ
แต่เมนูได้ตามสบายนะคะ
อาหารเที่ยงวันนี้ เมนูจนไหนขอลองทายอย่าห้ามทายนะครับพี่น้องเกิดยังขึ้นเท่านั้น
ญาติพี่น้องตกใจ
อันนี้คลิปบักกาก
อ่าบ่เป็นหยังดอกมันเป็นสีเดียวกันเนาะ
บอกเขาบอกบอลซื้อว่าซื้อเรื่อย
มันเป็นสีเดียวกันน้ำตาลกับอันผงชูรสเลยเบิ่งบ่ออกว่าอันไหนเป็นอันใดเพราะว่าเราบ่ได้ถือซองมัน
อืม เออเออ อันนี้คือคือแล้วเลยบ่ใส่ผักแล้วก็แล้วเลยแม่นบ่
ถ้าแตงสุกก็คือแล้วเลย
อืม
เพราะว่าเราบ่ได้ผัดเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหยังเด้อค่ะเราผัดแตงซื่อๆ
อืม เออเออลืมล้างให้แหน่เด้อ
เราสิเมียนหายไว้มีปัญหา
ล้างไปไว้นำแม่นุ่ยเด้ออยู่พู้นเด้อ
ถ้าเราผัดเปรี้ยวหวานมันก็สิมีบักสับปะรดมีบักเขือเทศ
อ๋อ เออ อันนี้เราผัดธรรมดา
อันนี้คือเราผัดแตงซื่อๆ
แต่ว่าเราสิใส่ผักหยังอีกบ่บัดนี้
บ่มีผักหยังหรอกค่ะมื้อวานไปตลาดเมืองทองต้นหอมขาดค่ะ
อ๋อ เมืองทองธานีพู้นน่ะ
ค่ะ
ป๊าด
อันกับข้าวนี่เราก็บ่ได้ซื้อนำแถวนี้เด้ค่ะ
กรุง กรุงเทพพู้นน่ะ
ค่ะเราไปตลาดเมืองทองค่ะ
โอ๊ย เว้าใหญ่เนาะตั้งแต่อยู่ อั่น ห่าแดกดากนี่
เอากับตลาดเมืองทองตลาดเมืองทองขอนแก่น
กรุงเทพอะ โอ๊ย ห่าแดกดาก
บ่ได้ไปฮอดพูนเพราะว่าไปค่ำ
อืม
เราก็เริ่มเก็บของ
ตอนนี้เราก็ใส่รสดีครับ รสดีนี่วันละกี่ห่อนี่
เออมันมันได้นานอยู่ถ้าเป็นรสดีเนี่ย
รสดีนี่มันก็มีชูรสอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมเราต้องกินคูณสองเลยใช่ไหมชูรสนี่
มัน อ่าเราเพื่อสุขภาพไง
เมื่อยเดะ
เราต้องเอาให้ครบสูตรค่ะสงสัยแตงแม่นุ้ยคงจะไปต่อไม่ได้แล้วไง
เออ
เจ็บพิกัด
แต่ว่าจะเพิ่มอยู่จักหน่อย
อืม
เผื่อพวกนี้มันยุบทัพพีก็ทัพพีก็เบี้ยวแล้วนะคะเพราะว่าผ่านการใช้งานมาเยอะ
โอ้ อืม
สู้ชีวิตมาก
โอ้
โอ้ยเพราะว่าผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วเอาอยู่
ใส่เลยหมดเลยน่ะเออ
เนาะ
พอกระเทิน
เอาไว้ก็เสียของเนาะ
สุดยอด แม่น
เสียดายของ
สุดยอดเลย
ไม้กวาดฉันไปไหนล่ะเนี่ยใครเอาไม้กวาดฉันไปไหนอีกเนี่ย
โอ้ย พู้น ทีมงานโรงงานเรามาแล้ว สาวโรงงาน สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย สวัสดีครูเอครับ
อะไรอะหรออะไรเอาน้อย
ออมแตง
ผัดแตง
เป็นแต่ติดข้อแถวต้นหมักแตงเนี่ย
แต่เอาไปเอามามันจะ เอาสำหรับคนไม่มีฟันก็คงจะติดแล้วค่ะ
ว้า ย แรงมาก แรงมาก สำหรับ สำหรับคนที่อมแล้วก็ดูดเลือดดูดเลือด สุดยอดนะครับผม สาวโรงงานเราก็ โรงงานเราก็จะเปิดแล้วนะครับผม ดาวันนี่จะเปลี่ยนอีกกี่ชุดนี่
แค่แต่อากาศค่ะ
อืม โอ
พูด้เอง
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเต็มโชว์นะครับพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญเจซีนะครับผมสารบันเทิงศิลป์บุญจักรพันธ์หมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์พร้อมทีมงานเพลินนะครับผมพอกันแน่นอนวันที่ ยี่สิบ บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับผมบัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมฝากพี่น้องอ่ะให้กำลังแรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องคอหมอลำไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบ นี้ขอบคุณทุกกำลังใจพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ชูรสเมิดประมาณสองโลครับพี่น้อง
อ่าวันนี้สองขีด
เออสองขีดเหรอ
วันนี้สองขีด
จริงเหรอ
ใช่
ไง
เพราะว่าตอนนี้สองขีด ตอนเย็นอีกสองขีด
อืมเกือบโลใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าห่อห่อนี้ถ้าอยู่บ้านพักเราห่อหนึ่งกิโลเราจะได้สองวัน
โอ้
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราได้สองวัน
คันคันบ่มีชูรสมันแสบบ่
ฮะ คืออันลิ้นเขาติดแล้วแหม
อ๋อกินชูรสเนาะ
แต่เจ้ากินก็ยังว่ากับเขาวจะว่าพ่อหยังยายหนุ่ยมื้อนี้เอ
เออเนาะ
อ เออ
อ
เอาอีหยังีอีก
กบัดนี้แต่งหน้างามๆเด้อบัดนี้เด้อให้กับพี่น้องรอคอย
อัดฟอนลำเพิ่นเลย
แต่แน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 ่โอ้ยแต่แน่แน่เอาโชว์ลูกข้อแน่ไปพาข้อมาใหม่โชว์โชว์ลูกข้อแน่หัวหนอกสำรวจเมียหนอกสำรวจ
เมียนอกสมรสเมียนอกสมรสลองได้ทีแรกไหม
เออ เออ
เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้าบ่เคยเป็นสองรองไผแต่ในวันนี้
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้คนขี้ขวลูก
ยังก็ยายหน่อย
คนขี้ขวลูก
คุณได้ห้องน้ำ
อีนี้เราคอยเฮ็ดบ้านแล้ว
ปวด ปวดขี้บ่
ฟ้าเสียงเสียงเขากีฟ้า
ป๊า ดไปไปพากองเสียงมาใหม่เสียงขึ้นเลิศแท้แม่
เลิศค่ะเขากีฟ้าลิฟ
เออ
สามเทียเราในคลิปนี้สิปีเรา
เลยค่ะ
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาโดนหัวแล้ว เขากีฟ้า